สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tungsai นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันในหัวข้อความเครียดในไม้ สวัสดีครับพอดีมีคำถามเข้ามานะครับจากน้องท่านหนึ่งเนาะถามว่าระหว่างทำกีตาร์นั้นเกิดความเครียดในเนื้อไม้ที่เกิดจากการตัดการบิดความเครียดในไม้หน้าไม้หลังที่เกิดจากการกดไม้ลงบนจานเรเดียสมีผลต่อการสะท้อนเสียงกีตาร์หรือโครงสร้างในระยะยาวหรือเปล่าครับเป็นคำถามที่น่าสนใจมากนะครับคิดว่าอันนี้น่าจะมีประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะครับเริ่มต้นก่อนเลยความเครียดในไม้ต้องบอกก่อนว่ามันเกิดมาจากแรงที่กระทำต่อไม้ให้เกิดการเปลี่ยนสภาพนะครับลักษณะของมันจะมีอยู่สองประเภทก็คือแรงที่เกิดจากภายนอกอย่างที่สองคือแรงที่เกิดจากภายในนะครับแรงที่เกิดจากภายนอกก็คือการที่เราไปจับไปบิดไปนู่นนี่นั่นนะครับแรงที่เกิดจากภายในก็คือแรงที่เกิดระหว่างเซลล์ในการดึงตัวกันนะครับทีนี้มาแยกกันทีละอย่างเลยเริ่มต้นที่แรงที่เกิดจากภายนอกก่อนนะครับ จากคำถามเนี่ยมันมีสิ่งที่เข้ามาก็คือการตัดไม้เนาะการตัดไม้เนี่ยเรามาแยกดูกันว่าจริงๆแล้วมันเกิดความเครียดในเนื้อไม้หรือเปล่านะครับการตัดไม้จะมีแรงที่ส่งผลหรือกระทำต่อไม้เนี่ยนิดเดียวและแป๊บเดียวเท่านั้นซึ่งพอมันตัดขาดแล้วเนี่ยแรงตัวนั้นเนี่ยไม่ได้ถูกกระทำต่อไม้ในระยะยาวนะครับตัวนี้ไม่ส่งผลนะครับอย่างที่สองมาดูแรงบิดสมมุติว่าเวลาเรา เซตไม้เนาะก็คือเราจูนไม้เรามีการสะบัดไม้ไม่ว่าจะเป็นไม้หน้าไม้หลังเนี่ยหรือบิดดูค่า stiffness ของไม้เนี่ยมันเกิดแรงเครียดแรงเครียดเนี่ยอีกชื่อหนึ่งในภาษาอังกฤษเขาเรียก strain นะครับการบิดไม้เกิดแรงเครียดในเนื้อไม้และไม้จะกลับตัวมาเหมือนเดิมอย่างเช่นสมมติไม้แผ่นตรงๆนะเราบิดมันมันจะเกิดความเครียดทันทีและมันจะฝืนตัวและกลับตำแหน่งเดิมเมื่อเราไม่บิดไม้เราเอามือออกเนาะวางไม้เหมือนเดิมแรงเครียดจะไม่ได้เกิดบนไม้นะครับอันนี้คือเรื่องที่สองเนาะมาดูอย่างที่สามนะครับแรงที่เกิดจากการกดลงบนไม้หน้าหรือไม้หลังเวลาติด bracing นะครับโอเคเดี๋ยวตัวนี้อธิบายยาวหน่อยนะครับเดี๋ยวมาดูที่รูปกันเลยดีกว่าจากรูปอันนี้คือไม้หลังของกีตาร์นะครับแล้วก็ตัว bracing ลักษณะการทำ bracing เนี่ยเขาจะใช้ไม้ท่อนตรงๆมาเนาะ แล้วก็ทำให้ท้องด้านล่างหรือส่วนที่จะไปติดกับไม้หลังหรือไม้หน้าเนี่ยมีความโค้ง ไม้ท่อนตรงๆนะครับทำให้มันโค้งด้านล่างซึ่ง มันก็จะถูกเอาไม้ตัวเนี้ยไปกดลงบนไม้หลังหรือว่าไม้หน้าตอนอยู่บนจาน radius นะครับ มันก็จะทำให้ไม้หลังงอ ไม้หลังจะเกิดการบิดตัวทันที ตัวนี้คือแรงเครียดภายนอกนะครับ เป็นแรงภายนอกที่เกิดจากไม้ bracing เวลาไปกดมัน โอเค ในแง่ของตอนแท่งที่เรากดเนี่ย มันก็จะมีแรงกดลงมาเนาะ แต่ก็จะกดตาม radius ของบอร์ดนะครับ หรือว่า radius ของกีตาร์ที่เราต้องการ ในเบื้องต้นไม้หน้าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด องศา ไม้หลังประมาณ สิบห้า องศาในแง่ของผมเนาะที่ผมทำ นะครับ ยี่สิบแปด ฟุต ไม่ใช่ ยี่สิบแปด องศานะ ยี่สิบแปด ฟุต radius ของบอร์ดนะครับ ส่วนบอร์ดของไม้หลังเนี่ยผมจะใช้ที่ สิบห้า ฟุตนะครับ ลักษณะของมันเดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นภาพมากกว่านี้แล้วกัน เพิ่มชีตใหม่สักครู่นะครับ เรามี bracing นะครับที่ถูกตัดแบบโค้งแบบนี้เนาะ เรามีไม้หลังที่ถูกกดนะครับ ลักษณะของมันก็คือมันจะถูก กดให้งอแบบนี้อ่าเดี๋ยวเราผมว่าตอนที่มันยังไม่ติดกันเนาะ ลักษณะเกรนไม้ก็จะถูกเฉียงเฉียงอย่างอ่าจะถูก เป็นไปตามแบบนี้เนาะถูกบิดมา เวลาที่มันติดกาว สมมุติมันติดกันแล้วนะครับอ่าผมวาดแบบติดกันให้ดู สมมุติมันติดกัน เวลามันติดกันปั๊บแรงที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ เดี๋ยวเปลี่ยนสีนิดนึงนะครับ แรงที่เกิดขึ้นคือไม้หลังตัวนี้จะพยายาม ดีดตัวลงนะครับ ไม้ฝั่งนี้ก็จะดีดตัวลงเหมือนกัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะมีกาวที่ติดกับ bracing เนาะไม้หลังกับ bracing จะติดกาวกัน มันก็จะมี layer ของกาวติดอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือแรงจะถูกหารเฉลี่ยในแง่ของทะแยง มันจะเกิดแรงแบบนี้ เฉือนกันแบบนี้ ในส่วนของการติดกาว และสิ่งที่เกิดขึ้นกับ bracing ก็คือ bracing จะถูกดึงออกนะครับ bracing จะถูกดึงออก การดึงออกของ bracing มันจะถูกดึงออกด้านด้านทางด้านนี้ bracing เป็นแบบนี้นะครับ ถูกดึงออกทางด้านนี้ เมื่อระยะเวลาผ่านไป ตอนนี้มันมีแรงเครียดอยู่ใช่ไหมครับ แรงเครียดของไม้ ไม้เนี่ยมันจะเกิดแรงเครียดตลอดเวลา เกิดจากแรงภายนอก ภายนอกหมายถึง bracing ทำกับไม้หลัง แล้วก็ bracing ทำกับไม้หน้านะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือแรงตัวนี้จะเกิดขึ้นและมันจะพยายามบิดตัวอยู่ตลอดเวลา ณ วันที่ไม้ bracing มันแห้งมากกว่าเดิม หรืออากาศแห้งมากกว่าเดิม ความชื้นสัมผัสแห้งมากกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นในกรณีของเล่นกีตาร์อยู่ข้างนอก แล้วเอากีตาร์เข้ามาไว้ใน ห้องแอร์สิ่งที่เกิดขึ้นถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้ถูกล็อกอยู่บนกีตาร์นะครับมันจะเป็นแบบนี้เมื่อ bracing ไม้หลังแห้ง bracing ด้านบนที่มันไม่ได้ถูกติดกาวนะครับที่มันไม่ได้ถูกติดกาวตอนแรกมันเป็นแบบนี้เนาะ ไม้หลังเป็นแบบนี้ เมื่อมันแห้งเมื่อไหร่ มันจะโค้งไปแบบนี้เลย อันนี้คือตัวไม้หลังนะ ส่วน bracing ที่ติดก็จะโค้งแบบนี้เลย เพราะว่า ส่วนตรงนี้ อากาศเนี่ยความชื้นเนี่ยมันระเหยออกทางด้านนี้นะครับ พอความชื้นระเหยออกด้านทางด้านไหนเนี่ย ไม้มันจะยืดตัว มันจะเกิดความแห้งและทำตัวแข็งขึ้น มันจะบิดทางด้านนี้ ตอนแรกเนี่ยมันมีแรงคืนตัวเพื่อให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในระนาบตรงใช่ไหมครับ อันนี้คือไม้หลังนะอันนี้คือ bracing ตัว bracing ขอเปลี่ยนสีดีกว่าตัว bracing จะติดอยู่อย่างนี้ <coughs> นะครับ ตอนแรกมันมีแค่แรงบิดขอคืนตัวให้อยู่ในระนาบเดิมนะครับ แต่พอเมื่อมันคืนตัวได้แล้วเนี่ย แรงที่มันถูกกระทำเพิ่มขึ้นคือ แรงที่ส่วนเนี้ยของ bracing เนี่ยครับมันแห้งมันจะดัน มันจะดันแล้วมันจะดันยันโค้งเลยครับอันนี้คือเรื่องของอากาศเข้ามาเกี่ยวในระยะยาวนะครับ โอเคอันนี้เคลียร์นะอย่างต่อไปแรงภายในนะครับแรงภายในคือแรงที่เกรนไม้กระทำต่อกัน นะครับ เกรนไม้กระทำต่อกันยกตัวอย่างไม้ที่เป็นไม้ชนิดอ่อนนะครับหรือมีการให้ตัวหรือยืดหยุ่นได้ดีไม้ชนิดนั้น จะมีแรงกระทำต่อเกรนไม้น้อย นะครับก็คือเนื้อไม้แต่ละเซลล์แต่ละเซลล์ที่มันกระทำต่อกันเนี่ยมันจะมีแรงดึงน้อยแต่ถ้าไม้ตัวไหนเป็นไม้ที่เนื้อแข็งมากๆผมโยงเป็นชิงชันกับพยุงนะครับถ้าไม้ตัวนั้นแข็งมากๆเวลาที่ไม้มันแห้งอ่อไม้มันแห้งมากขึ้นแรงภายในที่กระทำต่อเซลล์ของกันเองคือมันจะหดตัวแยกกัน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  พอมันหดตัวแยกกันและยืดตามแนวยาวนะครับไม้ตัวนั้นจะแตกง่ายเพราะตัวมันแข็งนั่นหมายถึงว่าเมื่อมันแข็งเนี่ยมันจะไม่ยอมกันพอมันไม่ยอมกันส่วนที่เชื่อมกันระหว่างเซลล์ไม้แต่ละเซลล์จะปริออกได้ง่ายกว่านะครับอันนี้คือในกรณีของแรงที่เกิดภายในเนื้อไม้ นะครับแรงตัวนี้จะ ไม่ค่อยเห็นในแง่ของกีตาร์ที่เป็น quarter saw quarter saw ก็คือเป็นเส้นแบบนี้เลยครับเห็น เป็นเส้นค่อนข้างตรงเนาะตัดไม้มาเป็นแบบ quarter saw แต่ถ้าไม้ของคุณไม้หลังหรือไม้หน้าเนี่ยส่วนใหญ่ไม้หน้าก็จะเป็น quarter saw อยู่แล้วเนาะถ้าเกิดไม้หลังของคุณเป็นแบบไม่ quarter saw หรือเป็นลักษณะของภูเขาไฟ ตัดมาแบบ rip saw หรือ plane saw นะครับแรงที่กระทำต่อเซลล์ระหว่างไม้เนี่ยมันจะเกิดการบิดตัว มันจะเกิดการปูดและบิดตัว การปูดและบิดตัวเนี่ยมันจะเกิดได้ง่ายมากๆ ถ้าเกิดไม้ตัวนั้นเป็น plane saw หรือ rip saw หรือ flat saw นะครับ การบิดตัวก็จะเกิดในลักษณะนี้ สมมุติไม้มาตรงๆเนาะมันประกบกัน book match ซ้ายขวานะครับ สมมุตินะ book match ซ้ายขวา สิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อมันแห้งมันจะเป็นแบบนี้ทันที ด้านนี้สมมุติด้านนี้บิดตัวทางด้านนี้ ตัวนี้จะบิดตัวทางด้านนี้ทันที อันนี้คือภาพตัดขวางนะครับ อันนี้คือลักษณะของไม้ rip saw flat saw นะครับ ตัวนี้จะพยายามเน้นย้ำว่าถ้าเกิดคุณหาไม้ที่มาทำเป็นไม้ back นะครับ พยายามหา quarter saw นะครับ เป็นประมาณแบบนี้ อันนี้คือแรงกระทำภายใน ทีนี้แรงที่เป็นแรงภายนอกกับแรงภายในเนี่ยที่ทำให้เกิดความเครียดของไม้เนี่ยผมอธิบายไปทั้งหมดแล้ว แต่คำถามเนี่ยมันยังไม่ได้จบแค่นี้คำถามนี้มีคำถามต่อว่ามันมีผลต่อการสะท้อนเสียงหรือเปล่า ผมจะอธิบายเป็นแบบนี้ แต่กี้เราบอกว่าไม้มันจะพยายามบิดคืนตัวใช่ไหมครับ สมมุติว่าดูจากรูปนะ ไม้ top เป็นแบบนี้เนาะไม้ back side เป็นแบบนี้อ่าไม้ back เป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้คือตัว bridge นะครับ ผมเคยพูดแล้วว่าไม้หน้าเนี่ยมันจะพยายามคืนตัวเวลาเสียงของกีตาร์โปร่งจะเกิดจากการพยายามคืนตัว คือเวลาที่เราดีดสายปั๊บเนี่ยไม้มันจะนูนขึ้นไปนิดนึงนะครับ และมันจะพยายามคืนตัวเมื่อเหมือนมันถูกดึงขึ้นแล้วมันก็จะพยายามเมื่อมันถูกดึงขึ้นมันก็จะพยายามคืนตัว และปั๊มอากาศลงมาเป็น air mass เนาะสิ่งที่เกิดขึ้นกับไม้หลังนะครับ เกิดขึ้นกับไม้หลัง ตัวเนี้ยมันก็จะพยายามคืนตัวอยู่แล้ว ดังนั้นคือมันพร้อมอยู่แล้วที่จะพยายามคืนตัวเมื่อมันโดนแรงลมมากระทบด้านล่าง มากระทบปุ้งอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันก็จะพยายามคืนตัวดีดกลับไป มันก็จะมีดีดทั้งอยู่ภายในแล้วก็ดีดออก sound hole นะครับ ตรงนี้เป็น sound hole อันนี้คือมีผลต่อการสะท้อนของเสียง และมันคือกลไกของกีตาร์โปร่ง ใช้แรงเครียดของไม้ในการพยายามคืนตัวนะครับ อันนี้คือกีตาร์โปร่ง มีตรงไหนสงสัยไหมเอ่ย นะครับ ทีนี้การสะท้อนของเสียงในเมื่อมันเกิดมาจากแรงเครียดของไม้ที่พยายามคืนตัวปั๊บเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อตะกี้ผมพูดในแง่ของไม้ rip saw และ flat saw ใช่ไหม rip saw และ flat saw ว่ามันปูดต่างกัน สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเกิดคุณเอาไม้ที่เป็น rip saw หรือ flat saw มา book match กันปึ้ง การที่ไม้จะ ยืดและหดตัวดีดกลับคืน มันจะไม่เป็นแรงที่สมบูรณ์ นั่นคือซ้ายขวา มันดีดไม่เท่ากัน มันทำให้กีตาร์ไม่ได้ทำงานอย่างสมบูรณ์ อันนี้คือผลของมันนะครับ เมื่อโครงสร้างในระยะยาวมันเกิดการบิดตัวแบบนั้นเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือเสียงของคุณแทนที่จะสมบูรณ์ในอีกแบบหนึ่ง มันก็จะไม่สมบูรณ์นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมจะพูดในแง่ของการเลือกไม้มาทำกีตาร์เนาะ นั่นหมายความว่าในแง่ที่คุณสามารถเลือกได้นะครับ อันนี้เป็นกีตาร์ all solid เนาะ ในแง่ที่คุณสามารถเลือกได้ไม้ที่คุณจะนำมาใช้ในการทำ back นะครับ ควรที่จะเป็นไม้ quarter saw บางคนอาจจะมองว่าไม้ flat saw หรือไม้ที่เป็นลักษณะมีภูเขาไฟลายสวยงามเนี่ย มันสวยมากๆในการเอามาทำกีตาร์ แต่เบื้องลึกของมันคือตรงนี้ คือเราต้องการแรงเครียดของไม้นะครับ ที่มันสะท้อนกลับ นะครับ ถ้าเกิดไม้ข้างหนึ่งให้แรงสะท้อนกลับได้มาก อีกไม้ข้างหนึ่งฝืนไม่ยอมให้เกิดการสะท้อน ดังนั้นมันก็เหมือนทำงานแค่ฝั่งเดียว โอเค แม้มันจะติดกัน แม้มันจะมี bracing นะครับ แต่การฝืนของมันก็จะไม่เต็มระบบนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลมีเพียงเท่านี้ มีส่วนไหนสงสัยหรือผมอธิบายยังไม่เข้าใจนะครับ รบกวนคอมเมนต์มาได้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชม สวัสดีครับ